มาที่ Wheel of Fortune กันบ้างนะครับ Wheel of Fortune นะครับ มีรอบแข่งพิเศษนะครับ ที่จะจัดในช่วงวันที่ 24 ก็คือวันนี้ถึง 28 พฤศจิกายน นะครับ ตามเวลาของสหรัฐอเมริกานะครับ โดยการแข่งขันพิเศษในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นโดยสปอนเซอร์รายหนึ่งนะครับ เป็นเว็บพนันนะครับ ที่ก็เคยสปอน The Price is Right เกมหนึ่งอะฮะ
เออไม่คนละตัวคนละตัว
คนละตัวใช่ไหม
คนละ
คนละส่วนกัน
คนละเจ้าคนละเจ้า
คนละเจ้าอ๋อคนละเจ้าใช่ไหม
ใช่
โอ้เพราะว่า
คนละเจ้า
เพราะว่าอเมริกาเว็บพนันเยอะเหลือเกินนะครับ
ครับในอเมริกานะต้องย้ำว่าในอเมริกานะ
อเมริกาในอเมริกานะครับในอเมริกานะครับ
ไทยมีไม่ได้นะไทยมีไม่ได้
เราไม่สามารถใช้อำนาจในการข้ามน้ำข้ามทะเลไปจับที่โน่นได้นะฮะ
ไม่ได้นะฮะเพราะต้องบอกอย่างนี้บ้านเขานะฮะของอเมริกาการพนันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายนะ4วันแรกของแมตช์นี้นะครับ รวมรอบโบนัสด้วยนะฮะก็คือเราก็แข่งขันปกติ แต่จะหา3คนที่สะสมเงินรางวัลได้มากที่สุดมาแข่งกันในวันสุดท้ายนะครับ เพื่อหาคนเดียวไปเล่นรอบโบนัสรอบพิเศษ ชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
ว้าว
แต่ในช่วงอีก4วันที่เหลือเนี่ยในเกมก็จะมี wager นะครับ หรือช่องรางวัลพิเศษที่เรียกว่า multiplier หากเรียงอักษรแล้วมันมีขึ้นมาเนี่ยจะได้ตัวละ 1,000 เหรียญคูณกับเลขตัวคูณบน wager นะครับ สูงสุดนี่ขึ้นไป 5 เท่าทีเดียว
อ่า
ซึ่งบนวงล้อนั้นจะมีอยู่2 wager ด้วยกัน
สมมติว่าเราเลือกตัว L มาแล้วมี2ตัวเงี้ยเราจะได้ 2,000 คูณกับไอ้ที่อยู่บนเวทเนี่ยมันมีคูณกี่เท่า ถ้าคูณ4ขึ้นมา
เท่าก็ว่ากันไป
ถ้าคูณ4ขึ้นมา
คูณ5ก็ได้อ่ะคูณ5
ก็10,000เลย
ตัวนั้น10,000นะฮะส่วนในวันสุดท้ายเนี่ยวันศุกร์นะครับจะมีเวทนะครับ10 เท่าเลยทีเดียวนะเป็น Y weight นะครับเข้ามาแทนโดยสามารถใช้เหมือน Y card นะครับเป็น Y weight หรือถ้าเก็บไว้แล้วเข้ารอบโบนัสนะฮะจะมีผลดังนี้ ก็คือรอบโบนัสสลับวันศุกร์ก็จะเปลี่ยนไป โดยผู้แข่งขันหมุนวงล้อโบนัสนะครับ24 ซองเส้นเดิมนะครับ แต่ข้างในจะมีตัวคูณตั้งแต่ 2 3 4 แต่ถ้าเอา weight ติดตัวมาด้วยเนี่ยก็คือ weight 10 เท่าเนี่ยติดตัวมาด้วยจะแทน1ซองให้เป็นให้ซองนั้นเนี่ยใน24ซองอ่ะจะมีหนึ่งในนั้นเป็น10 เท่า
คูณ10ซองหนึ่ง
ซองหนึ่งจะมีซองหนึ่งที่คูณ10จากนั้นก็จะมี45 วินาทีในการทายปริศนานะครับ5คำแต่ละคำตั้งต้นมีตัวอักษรให้นะครับเหมือนเดิม fix เอาไว้หลายๆปีแล้วนะฮะ R S T L N E และจะเริ่มปรากฏอักษรแบบรอบ toss up เลยก็มีทั้งหมด5คำเนาะ
ใช่
เวลาจะเริ่มจับเมื่อตัวอักษรตัวใหม่ ขึ้นมาบนบอร์ดนะฮะ ต้องตอบให้ถูกนะครับเพื่อสะสมเงินนะครับแล้วคำละ10,000เหรียญ
อ่า
เมื่อถูกในแต่ละคำนะครับเวลาจะหยุดลงนะฮะ
อืม
หมดเวลาได้กี่คำเอาไปคูณกับ10,000เหรียญนั้น เป็นเงินของรอบโบนัสไปนะครับแล้วดูว่าในซองนั้นเนี่ย คูณเท่าไหร่ นะครับ
อ่า
อย่างสูงสุดเนี่ย5อย่างสมมติครบ5คำถูกทุกคำ5คำเลย
อืม
อ่า
ก็50,000
50,000แล้วสมมุติหยิบออกมาปุ๊บเป็นเวทคูณ10
500,000
500,000สูงสุดนะครับ ในกรณีที่เอาเวทมานะ ที่ถือเวทมาแต่ถ้าไม่ได้ถือเวทมาเนี่ยก็มีก็
อ่า ถ้าเอาเวทมาด้วย คูณสี่
สูงสุดคูณ4
เออก็ได้200,000
ครับ
อืมนะฮะ
อันนี้ก็คือ
อืม
ทัวร์นาเมนต์เราเรียกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษแล้วกัน
อ่ะ แต่ขอโน้ตไว้นิดนึง เวทร้านยังมีอยู่นะฮะ ถ้าเผอิญเอาเวทร้านติดมาด้วยเนี่ยนอกจากจะมี10 เท่าเลยใช่ไหม1 ล้านดอลลาร์ก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
โอ้โหทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเนี่ยเอาเวทล้านมาเนี่ย
อืม
เออก็คือถ้าเอา เวท10 เท่ามาด้วยแล้วเอาเวท1 ล้านมาด้วยเนี่ยโอ้โหสองเด้งเลยนะ
นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าคุณได้ซองหนึ่งอันแล้วคุณหมุนอีกทีเอาซองตัวคูณไปอีกทีไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถือเวทมายังไงสุดท้ายมันคุณก็ต้องหมุนวงล้ออยู่ดีอะ
ได้ เออ คุณก็ได้ล้านเดียวนะฮะมันจะได้10 ล้านไม่ได้นะฮะโกง
ก็ได้ซองเดียว
ไม่มันไม่ใช่โกงฮะถังแตก
ลุ้นแค่ซองเดียว
กับถังแตกโซนี่ถังแตกนี่นะครับไม่มีทาง
เพ ราะปกติรอบปกติที่สปอนไม่ได้ลงอะไรตรงนั้นนะฮะ แสนก็แตกเป็นว่าเล่นแล้วนะครับ
ฮะนี่แล้วไม่นานนะร้านเพิ่งออก
โซนี่บอกอื้อ
นะครับ โซนี่เพิ่งเคลียร์ประเด็นนี้ได้มาเคลียร์ประเด็นขายลิขสิทธิ์ไปก็ ตายห้าทีเดียว